สวัสดีครับมาแล้วครับผมโหรเก่งกาจจงใจพระ พบกันนะครับทุกวันจันทร์ถึงวันเสาร์ครับ เวลา 9 นาฬิกา ดูแล้วอย่าลืมนะครับกดกระดิ่งกด Subscribe กดถูกใจกดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ ครับตอนนี้รู้สึกว่ามันวุ่นวายทั่วโลกนะ ทั้งสงครามทั้งโรคระบาด โรงเรียนก็เปิดนะครับนะฮะโอ้สารพัด เห็นข่าวแต่ละข่าวตอนนี้มันก็ต้องพยายามนะฮะพยายามรักษาตัวเองให้อยู่ใน จุดสมดุลนะครับ เนี่ยข่าวแจ้งจับหมอปลากับพวกสร้างหลักฐานเท็จได้ไหม คือจริงๆนี่นะการทำอะไรเนี่ยถ้าเราทำแล้วดีนี่นะ อย่าทำตลอดนะต้องดูเช็คดวงด้วย เพราะอะไรนะครับ เพราะดวงมันมีขึ้นมีลง มันมีดาวเสวยอยู่ตั้ง8ดวงอ่ะผัดกันอ่ะนะคนนี้ปีคนนี้6 เดือนอย่างเงี้ย เสร็จแล้วพอไอ้ช่วงที่ดีก็โอ้โหทำงานสำเร็จดังๆ พอเข้าช่วงไม่ดีปั๊บ ทำเหมือนเดิม ก็โป๊ะโป๊ะแตกสิครับฉะนั้นต้องระวังครับนะฉะนั้นการดูดวงเนี่ยมันเป็นการเตือน เป็นการช่วยให้เรารู้ว่าเนี่ย จะรุกหรือจะถอย หรือจะอยู่นิ่งๆนะครับ ฉะนั้นการใช้ดวงก็ต้องดูเหมือนกันนะ คนที่จะแนะนำดวงเนี่ย เชี่ยวชาญไหม พอจะเชื่อถือได้ไหม อันนี้สำคัญมากนะครับนะ คือถ้าบางสิ่งบางอย่างเนี่ยเห็นแก่ไม่สินจ้างเห็นแก่เงินเนี่ยนะ มันก็พูดยากเหมือนกันนะ อย่างผมเนี่ยที่สมาชิกแฟนคลับ FC เนี่ยนะ เราปรึกษาฟรีครับตลอดเพราะว่าท่านบริจาคมามีน้ำใจมาเนี่ย พองานผมเดินปั๊บเนี่ยมันทำได้ตามเป้าหมาย เราก็ต้องรับใช้ท่าน เดือดร้อนอะไรก็ถามมาได้เลย นะพวกที่ท่านบริจาคมาเลยนะ มีผ้าพันคออยู่แล้วเนี่ย นะมีผ้าบริษัทกุนอิมอยู่แล้วนะ หมายถึงว่าเรามาสายบุญสายเดียวกัน ต้องช่วยกัน ช่วยกันนะครับทั้งสุขภาพทั้งเรียกว่าทั้งกายเนื้อกายทิพย์นะครับจิตวิญญาณนะครับนะ มันแก้ได้ครับแก้ได้ให้รู้จังหวะนะให้รู้จังหวะ แต่วันนี้ที่จะพูดเนี่ยคือมีความห่วงใยครับนะฮะเพราะว่า จากคราดเนี่ยทั้งเดือนนี่นะครับนะเห็นไหม น้ำมันท่วมเหลือเกินนะฝนตกมันก็มาหนักแล้วนะครับหลายประเทศนะ ตอนนี้ก็ได้ข่าวว่าน้ำป่าไหลมาแล้วนะจากภูเขาอะนะ ก็เลยอยากจะเตือนภัยท่านนะครับในเรื่องน้ำนี่แหละ น้ำนี่มันดาวเนปจูนครับดาวเนปจูนนี่มันอยู่13 ปีครึ่งนะ มันก็เลยจะย้ายเข้าราศีมีนเป็นเกษตรเนี่ยฉะนั้นน้ำตัวนี้มันจะทำให้โลกน้ำท่วม ที่เราเคยฟังข่าวไหมอีก20 ปี10 ปีน้ำจะท่วมโลกอ่ะเริ่มแล้วครับ เริ่มครับดาวเนปจูนนี่แหละครับมันมาแล้วครับมาแล้ว น้ำทะเลครับมหาสมุทรนะครับนะมันจะท่วมแล้ว ไอ้เกาะต่างๆมันจะค่อยๆจมมิดหายไปแล้วครับนะ แต่ในที่ไหนมันที่รุ่มที่ต่ำนะครับ ที่เคยท่วมอยู่นะฮะอันนี้ก็ต้องระวัง นะ ถ้า บ้านอยู่ในริม อยู่ในเขตที่มันน้ำท่วมบ่อยๆนะก็เตรียมย้ายซะ เพื่อความสบายใจนะไม่งั้นคุณจะต้องมานั่งวิทน้ำกั้นน้ำอะไรเยอะแยะนะ เพราะดาวเนปจูนเนี่ยมันโอ้โหยิ่งใหญ่มากราศีมีนเนี่ยนะมันเป็นราศีวินาศของโลกด้วยนะครับนะฮะ และเป็นธาตุน้ำมหาสมุทรด้วยครับนะฮะ ฉะนั้นน้ำที่จะทำให้มีเรื่องมีราวก็คือว่าเนี่ย ดาวเนปจูนนะครับนะฮะ คือน้ำทะเล จะสูงขึ้นทุกปีทุกปีนะครับนะฮะ13 ปี ที่มาอยู่ราศีมีนเนี่ยนะครับนะฮะ จนเรียกว่า ท่วมผืนแผ่นดินเลยนะครับนะฮะ แล้วก็น้ำฝนเนี่ย น้ำจากฟ้าเนี่ยน้ำฝนนี่แหละครับ จะตกมาท่วมเมืองมันประสานกันเนี่ย น้ำทะเลหนุนกับฝนตกลงมา มนุษย์อยู่ตรงกลางนี่แหละครับก็ท่วม เสร็จแล้วที่ตัวร้ายนะฮะมันสำคัญมากก็คือ การใช้ชีวิตประจำวันเรื่องน้ำตัวนี้ขาดไม่ได้ครับ คือน้ำมัน น้ำมันจะมีราคาสูงครับ ราคาสูงตามไปด้วยเลยครับ จนทำให้เราต้องประหยัด ต้องประหยัดครับประหยัดการใช้รถการใช้อะไรต่างๆนะ เครื่องจักรกันเนี่ยนะน้ำมันนี่แหละ น้ำมันนี่ครับมันจะขึ้นสูงมาก นะครับมันเกิดจากหลายๆภาวะนะครับนะฮะ แต่ไอ้ที่สำคัญกว่านั้นก็คือ น้ำใจครับโอ้โห อันนี้น้ำใจคนจะเหือดหายครับนะฮะ จะมีความเห็นแก่ตัวมากขึ้น เพราะอะไรครับเพราะภาวะโลกมันขาดแคลนอ่ะโลกมันเดือดร้อนอ่ะขาดทั้งอาหารขาดทั้งปัจจัยต่างๆนะครับ และประชากร โลกมันมีตั้ง 7,000 กว่าล้านจะ 8,000 ล้านอยู่แล้วครับนะ มันแย่งกันกินแย่งกันอยู่ ทรัพยากรธรรมชาติก็ผิดไม่พอเลี้ยง ทำให้เกิดสงครามแย่งชิงนะครับเรื่องอาหารเนี่ยในประเทศที่ยากจนน่ะ โอ้โหไม่มีใครช่วยเนี่ย ทุกคนก็ต้องดูแลตัวเองแล้วเนี่ยหลังตรงนี้น้ำมันพุงน้ำแพงเนี่ย เรายังไม่เคยพูดถึงประเทศยากจนนะครับนะ ตอนนี้ถ้าเขาไม่มีอะไรกินนะครับ จะส่งไปช่วยไหม ผมว่าบางประเทศก็ช่วยบางประเทศก็ไม่ช่วยนะครับนะฮะ ตัวเขาเองก็แย่เหมือนกันนะครับตรงนี้แหละครับนะต้องระวังน้ำใจเนี่ยนะฮะ คือหมายถึงว่านรกมันเปิดอ่ะ คนทำบาปมันเยอะนะฮะถึงเวลาก็ต้องกลับไปแล้วครับนะ การเวียนว่ายตายเกิดนะครับอย่างที่บอกนะ ไปไม่กลับหลับไม่ตื่นฟื้นไม่มีหนีไม่พ้นเลยนะ ความจริงมันได้หนีพ้นครับ นะ ไปแล้วกลับนะหลับแล้วตื่น ฟื้นชีวีนะฮะไม่ต้องหนีอีกต่อไปครับ มันมีวิธีการครับนะ ฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันคือกับกรรม เราทำกรรมอะไรไว้ครับนะมันก็ต้องไปใช้กรรม เหมือนเราเป็นหนี้ก็ต้องใช้หนี้ ถ้าเราไม่ใช้นะครับไม่ใช้ใช่ไหมอย่างเนี้ย ผมเห็นแล้วน่ากลัวมากนะครับนะฮะ นี่ เจ้าหนี้ไปทวงเงินเมียนะฮะ แต่เมียบอกขอผ่อนจ่าย เจ้าหนี้ไม่ยอมครับเป็นยังไงครับ สามีเป็นหน่วยซีลครับหัวร้อนยิงเจ้าหนี้ดับครับโอ้โหเห็นไหมเนี่ย ตอนนี้หมดน้ำใจน้ำใจไม่มีแล้วไงต้องระวังนะฮะตอนนี้ต้องระวัง คือเราพยายาม เวลาจะพูดเนี่ยอย่าไปเรียกว่า ทำลายน้ำใจนะฮะถ้าเราไม่พอใจเขาก็เอาเบาๆก็แล้วกัน ไม่ต้องพูดเลยเลี่ยงหนีเลย เลี่ยงหนีครับอารมณ์ตรงนี้คนเนี่ยมันจะแปรปรวนง่าย นะเพราะอะไรเพราะดาวมันเดินวิปริต เดินพักเดินถอยนะเนี่ยมันจะเกิดผลกันไป กับสิ่งมีชีวิตครับนะมนุษย์เราเนี่ย เพราะกายทิพย์จิตวิญญาณเนี่ยมันมีนะ มันก็จะมีโลกทิพย์แล้วครับโลกมนุษย์นะ ก็บอกแล้วมี3โลกอ่ะ3ภพนะครับนะ คือถ้าเราคุยกับคนที่เขาไม่รู้เขาก็จะไม่เคยรู้เรื่อง ตอนนี้ผมว่า FC เราเริ่มจะเข้าใจนะ อารมณ์นี่แหละครับมันควบคุมโดยจิตวิญญาณคือกายทิพย์ โดยผ่านเจ็ดจักกะนะฮะ กระดูกสันหลังอ่ะ ที่มันคุมประสาท 84,000 เส้นนะครับนะเล็กๆฝอยๆมันเร็วมากมันไวกับแสง100 เท่าอ่ะเนี่ยเมื่อเรารู้อย่างเงี้ยเราต้องใช้สติ ใช้สตินะฮะ การที่จะฝึกสติฝึกต้องฝึกเนี่ย ฝึกสมาธิกรรมฐานเนี่ยวิปัสสนานี่แหละ นี่หัวใจนะหัวใจของศาสนาพุทธเลยนะ พระพุทธเจ้าสอนเนี่ยตรงเนี้ยมันจะหลุดพ้นได้ คือจิตเนี่ยมันต้องเอาบังคับให้อยู่อ่ะ แล้วเราก็จะไม่ทำบาป แล้วเราก็จะไม่ไปอบายไปอบภูมินะ ก็จะไปในภพภูมิที่ดี มันต้องไปเกิดใหม่อ่ะนะไปเกิดใหม่ แล้วถ้าไปหากรรมหาบาปมาเป็นตัวถ่วงนะครับมันไปไม่ได้ มันถูกไอ้พวกไอ้ อะตอมนะโมเลกุลไอ้พวกไอ้บาปอะนะ มันเยอะมันเกาะกลุ่มเขามันก็ดึงไปหมดแหละ มันดูดไปเลยนะ พอเราตายเนี่ยวิญญาณมันเป็นสสารอะมันดูดไปเลยนะแต่ถ้าเรามีพลังเนี่ยมันเป็นโอปติกะ เราขึ้นเลย ตอนนี้พวกเราคิดทำอยู่เนี่ย กำลังจะทำเนี่ยว่าเราจะต้องมีการเพาะกล้า เพราะกล้าจิตวิญญาณของเราเนี่ย นะฮะ ก็เลยเอาเนี่ยเอา DNA เราเนี่ยไปทำ นะ เพราะเองครับนะเพราะกล้าดีแล้วครับเราก็จะเอาไปไว้ใน ภูมิที่ฮวงจุ้ยดีๆนะครับนะเพื่อให้รับ พลังจากสถานีใหญ่จักรวาล แล้วก็ส่งมาให้สถานี ย่อยเล็กๆอย่างเรานะครับนะรับมาก็แล้วก็มีพลังอ่ะทำให้จิตใจสบายกล้าแข็งนะครับนะ มองอะไรมันลงในมองในภาพบวกอ่ะ เนี่ย มันเป็นเรื่องที่แปลก ถ้าเราเข้าไม่ถึงอะนะ อาศัยวิทยาศาสตร์นี่แหละนะก็อาศัยที่เขาหลักทำโทรศัพท์นี่แหละ ก็พัฒนาเลยนะพัฒนาไปเรื่อยเอาโทรศัพท์เอาวิทยุทีวีต่างๆไปอยู่ในโทรศัพท์หมดเลย เหมือนกันเลยครับนะเหมือนกัน ทุกสิ่งทุกอย่างนี่คือธรรมชาติ เมื่อเราเข้าใจ เราก็เข้าถึงก็นำมาพัฒนาสิครับนะ ฉะนั้นคัมภีร์ศาสตร์ต่างๆของโบราณโบราณเนี่ยก็ถูกนักวิทยาศาสตร์ไปพัฒนานะเอาไปทำเป็น เทคนิคอุตสาหกรรมต่างเทคโนโลยีเนี่ยนะมันมาจากตรงนี้ทั้งนั้น ฉะนั้นสมองมนุษย์เนี่ยมันไม่เท่ากัน คือจริงๆมันเท่ากันนะกำมือฮะแต่ว่าไอ้ความคิดมันมาจากดาวอะ มาจากดาวในจักรวาลครับมันจะรับเข้ามา ตอนนี้เวลามันเสียไปเลยไหม ดาวมันถอยอ่ะ พลังที่รับมามันเป๋นะมันไม่เต็มที่นะ มันก็เลยทำให้จิตใจคนแปรปรวนนะครับคนที่เคยดีๆอยู่อาจจะเป็นคนไม่ดีก็ได้ฉะนั้นเราต้องมีสตินะ ครับตอนนี้เราก็มาร่วมกันสร้างนะครับพุทธเกษตรธรรมสถาน ตอนนี้ก็เรากำลังระดมไอ้นี่อยู่ฮะไอ้ ผ้าป่า สร้างตำหนักเทพราหูนะครับ 0818284964 นะครับนะฮะ ก็ถึงเดือนกรกฎานะฮะเอากรกฎาก็ยังพอว่าพอได้นะครับ ท่านก็ได้จองมานะครับจองมา แล้วที่จองมาแล้ว ครบเราก็ส่งไปแล้วประมาณ60ท่านนะครับนะ ก็เดี๋ยวอาทิตย์หน้าครับอาทิตย์หน้าเราก็จะมาคุยกัน จดปัญหาไว้แล้วลองดูก่อนนะครับลองดูนะ ว่าอะไรที่มันติดขัดไม่เข้าใจนะฮะ ต้องให้เข้าใจก่อนนะถ้าเข้าใจท่านเข้าถึงปั๊บโอ้สบายมาก สามารถนำไปพัฒนาอะไรได้เยอะ ทั้งเลขบ้านเลขบ้านเราไม่ดีนี่นะสีบ้านมันไม่ดีนี่นะมันขัดกับดวงเรา มันเลยทำให้ โชคลาภที่มามันเบี่ยงเบนอย่างเงี้ยนะเราก็แก้ไขได้ จดไว้เลยครับทุกเรื่องครับนะทุกเรื่องถ้าไอ้เลขที่มันไม่มีโชคนะ บอกมา วันนี้คุณปีชา นิติธรรม บัณฑิต โอนมาร่วมทำบุญพระป่านะฮะสร้างตำหนักเทพราหูนะครับงวดที่6อีก 1,000 บาทครับรวม6ครั้งเป็นเงิน 7,000 บาท สาธุครับยินดีในบุญนะครับ คุณณรัตนัน สุนทราวิรัต โอนมาทำบุญสร้างตำหนักเทพราหูงวดที่2จำนวน 1,015 บาท รวม2ครั้งเป็นเงิน 3,015 บาท สาธุครับยินดีในบุญนะครับ สวัสดีค่ะวันนี้นาย ธนกฤษ ณฤพัทรอุดมศิลป์ พร้อมด้วยนางสาวจิดาภา พานุชิตชเนนนะฮะ ได้โอนมาร่วมทำบุญพระป่า สร้างตำหนักเทพราหูที่จองเอาไว้ งวดที่2นะคะ เป็นจำนวนเงิน 3,000 บาท รวม2งวดเป็นเงิน 4,500 บาท ขออนุโมทนาสาธุ ขอบุญใหญ่สำเร็จนะคะโอ้สาธุครับยินดีในบุญนะครับ พอดีมีโชคเล็กน้อยค่ะ คุณบุ๋ม จะขอร่วมบุญสร้างพุทธเกษตรธรรมสถานด้วย500 บาท สาธุครับยินดีในบุญนะครับ คุณปุญชรัตน์ หวังรัตนอัมภัย โอนมาร่วม บุญด้วย 2,000 บาท ก่อสร้างพุทธเกษตรธรรมสถาน งวดที่31รวมเป็นเงิน 62,000 บาทแล้วนะคะ ขออนุโมทนากับอาจารย์ ทีมงาน ทุกๆท่านด้วยนะฮะที่ได้มาร่วมบุญกันในวันนี้ ขอให้ทุกคน โชคดีสาธุสาธุสาธุครับ ยินดีในบุญนะครับนะฮะก็เลยบอกกล่าวกันไว้ ก็ขอ อนุโมทนาสาธุกับทุกๆท่านนะครับนะฮะ พรใดอันประเสริฐจงบังเกิดแก่ผู้ร่วมบริจาค ร่วมสนับสนุนพุทธเกษตรธรรมสถาน ขอบารมีซัมปอฮุกไตพุทธเทวราช พระโพธิสัตว์กวนอิม จงดลบันดาลให้ทุกท่าน มีอายุมั่นขวัญยืนสุขภาพแข็งแรง ไร้โรคปลอดภัยจากสารพัดภัยสารพัดโรค ขอให้เจริญก้าวหน้าในธุรกิจการงาน และขอให้ครอบครัว มีความอบอุ่น มีความมั่นคงสามัคคีมีความสุข คิดสิ่งใดขอให้สำเร็จสมประสงค์ดังจิตจำนงทุกประการ สาธุสาธุสาธุครับ
คุณจุ๊บสวัสดีครับ คุณแบ็คพิกสวัสดีค่ะ เมื่อวานซื้อ 736 แต่ออกเลขหน้าหมุน 4 ครั้งถูกค่ะอาจารย์
อะไร
ถูกหวยรับประทาน 5555
<laughs> ถูกหวยรับประทานก็บอกแล้วเว้ยมันตรงกับเลขโชคหรือเปล่าล่ะต้องดู
คุณประพลสวัสดีครับ อาจารย์ที่นับถือและทีมงานทุกท่าน
ครับ
ขอให้ปลอดภัยปลอดโรค ประสบความสำเร็จทุกประการครับ
ขอบคุณครับ
คุณพรบุภาสวัสดีค่ะ คุณจิต สวัสดีค่ะ อาจารย์
ครับ
คุณสิรินันท์สวัสดีค่ะ อาจารย์เก่งกาจและทีมงานทุกท่านค่ะ
ขอบคุณครับ
คุณรุจิการสวัสดีค่ะ อาจารย์และแอดมิน
ครับ
เรื่องน้ำท่วมนี่คนที่เคยประสบ บอกเลยค่ะ เก็กซิมฮาอาชีพค้าขายเรือน่าจะ work นะคะ
โอ้ใช่ใช่ใช่คืออนาคตต่อไปนี่นะฮะ ทางน้ำจะเป็นทางสัญจรที่ดีมาก ก็อย่างที่เราผมไปสร้างพุทธเกษตรสถานเนี่ยอยู่แม่น้ำเจ้าพระยา ต่อไปเราก็เดินทางทางน้ำครับผมกล่าวว่าจะหลังจากขึ้นเรียบร้อยนะฮะ จะสร้างเรือครับเอาเรือใหญ่ๆเลยแบบโนวาเลยนะ ดูที่ไหนก็มาแล้วก็นั่งเรือขึ้นไปกันไปไหว้พระกันนะไปไหว้พระแม่กวนอิมกันนะครับ
คุณซักเซส สวัสดีครับอาจารย์และผู้ชมทุกท่าน
ครับ
คุณนิพนธ์สวัสดีครับ เช้านี้ท่านเก่งกาจโหราจารย์อาวุโส
ครับ
ลอตเตอรี่ออกบน 012 ล่าง 06 คุณอาภาพรรับโชคเป็นแสน ลุงเล็ก 12 มีอำนาจมากกว่าลุงใหญ่ 6 กทม น่าจะเป็นลุงเล็กมีพลัง
<laughs> ใครมีพลังก็แล้วแต่ครับบุญวาสนานะครับนะฮะอันนี้มันห้ามกันไม่ได้ แล้วมันก็ เขาเรียกว่า ไปอิจฉากันไม่ได้ครับแล้วบุญใครบุญมันวาสนาใครวาสนามันครับ
คุณบรรณวิทยาสวัสดีครับอาจารย์
ครับ
คุณซักเซส ทางอีสานเริ่มทำนาหว่านเมล็ดพันธุ์ข้าวแล้ว ฝนมาต้นฤดูแต่ลูกค้าเกษตรกรมีอารมณ์วิตกกังวลกับการทำนาปีนี้มาก
ครับ ครับ
ทุนสูงมาก เช่น ค่าไถ ค่าแรง ปุ๋ยวิทยาศาสตร์
ยังมียาอีกนะครับยาฆ่าแมลงตามมาอีกคือผมมองดูนะ เดี๋ยวนี้ การทำเกษตรนี่นะฮะคนจนนี่ทำยากนะ เพราะว่าไม่มีอุปกรณ์เครื่องมือต้องจ้างหมด สมัยก่อนนี่เรามีทั้งไร่สัก10 ไร่20 ไร่มีควายก็ได้ครับนะทำนาไปพอดีพอดีนะก็ได้กินได้ใช้แล้วข้าวก็ราคาดีอนาคตจะขาดแคลนมากตอนนี้มันไม่มีแล้วครับขายหมดแล้วนะลูกชิ้นหมดแล้วเขาเอาไปกินหมดแล้ว ควายเพยงวงเมือไม่มีเหลือแล้ว
คุณทิติพลสวัสดีครับอาจารย์เก่งกาจขอให้สุขภาพแข็งแรงอายุยืนครับ
ครับ
ซื้อลอตเตอรี่ลงท้ายด้วย 12 ครับ
12 12กำลังดาวราหูไงนะฮะ คือได้ข่าวมานะฮะจริงเท็จไม่รู้นะเขาบอกว่า เขาจะมีการล็อกเลขไว้นะมันจะออกศูนย์เนี่ยมีศูนย์เนี่ยนะ10 งวดนะ10 งวดนี่ก็หลายงวดแล้วนะ05 0อะไรต่างๆนี่นะนี่06อีกนะครับนะ ดูที่ว่าครบหรือยังถ้าครบก็อาจจะเปลี่ยนนะ <laughs> เขาว่างั้นนะ ผมไม่เชื่อ
คุณสมสกุล อรหันต์แบบกลับหลังหันน่ากลัวมาก อรหันต์มีแต่กิริยากรรมไม่มีพระสารีบุตรท่านก็มีกิริยาเดิมวานร
คือจริงๆนะฮะพระโมคคัลลานี่ท่านขลังท่านมีเขาเรียกว่า มีพระอิทธิฤทธิ์นะ ส่วนท่าน สารีบุตรนี่ก็เมตตานะฮะ เป็นเขาว่าสาวกเบื้องขวานะโมคคัลลาสาวกเบื้องซ้ายนะครับนะ ก็ต้องมีทั้งสององค์แหละครับนะ
คุณทอสสวัสดีครับอาจารย์และทีมงาน
ครับ
อาจารย์ครับ อ้อยดำแตกเยอะมาก นำมาต้มมีส่วนผสมอื่นอีกไหมครับ เพื่อป้องกันน้ำตาลในเลือดสูง
ไม่ต้องเลยครับอย่างเดียวอย่างเดียวเลยครับอย่างเดียวน้ำตาลลดครับไม่ต้องห่วงกินเป็นแทนน้ำทุกวันนะทุกวัน ผมกินวันละ3 กระบอกเลยนะ <laughs> เนี่ยลดหมดความดันก็ลดเบาหวานก็ลด ดีไม่ดีขับมีนิ่วออกมา ฉี่ออกมาใสสะอาดเลยครับ
คุณอังสวรี เลขบัตรประชาชนเลขท้าย631ดีไหมคะอาจารย์
631ก็1ดาวอาทิตย์ครับ3ดาวอังคารนะฮะ6ตอนนี้6กับ3ก็คู่มิตรกันนะครับมันก็ดีนะครับแต่ว่ามันจะมีอารมณ์ขัดแย้งบ่อยนะ ทำอะไรจะมีคนเขาเรียกคนอิจฉานะเพราะ1 3มันเป็นคู่ศัตรูนะครับนะ
คุณทิพตีสวัสดีค่ะอาจารย์เก่งกาจ
ครับ ก็ ต้องทำใจเย็นๆนะครับนะพวก1 3เนี่ยนะมันก็มีให้คุณให้โทษเหมือนกันเอาวันนี้ขอทุกท่านโชคดีนะครับคิดสิ่งใดก็ให้สมประสงค์ หวังสิ่งใดก็ให้ได้ดังหวังนะครับนะฮะ ขอให้ สุขภาพดีครับปราศจากโรคภัยเบียดเบียนนะครับนะฮะ ขอให้ ร่ำรวยสุขนิรันดร์กาลสาธุ